สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟเผยเหตุผลทำใจอ่อน ยอมเล่นเรื่องผัวผัวเมียเมียหลังเคยบอกไม่รับ นางเอกสาวแอฟ ทักษอรออกมายอมรับในรายการปรากฏการณ์วันสนั่นจอว่า ละครสงครามสมรสที่กำลังถ่ายทำจอ on air นั้นคือ ละครผัวผัวเมียเมียเรื่องแรกที่รับเล่น เป็นเรื่องราวชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว ถามว่าทำไมถึงรับเล่น ต้องเกริ่นก่อนเลยว่า ที่ผ่านมาแอฟบอกตลอดว่า ยังไม่พร้อมรับเล่นละครผัวผัวเมียเมีย ละครเมียหลวงเมียน้อย ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มา ไม่ว่าจะยังไง ไม่รับเลย จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง ถ้าจะลงมาเล่น คนดูต้องได้ประโยชน์ เรื่องนี้นี่แหละจะสร้างประโยชน์เลยแอฟเลยทำค่ะ กับบทส่วนตัวมองว่าแรงก็ไม่ได้แรงไปกว่าที่เคยรับเล่น แต่มันแรงทางด้านความรู้สึก เป็นชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว ที่เราเห็นกันจนรู้สึกว่ามันธรรมดาเลย การที่เรามีสามี แล้วสามีไปมีอีกคนหนึ่ง ผู้กำกับคือพี่สัน สันสีแก้วหล่อ แอฟรับเพราะพี่เขาด้วย และอย่างที่บอกแอฟเล่น เพราะเรื่องนี้สะท้อนสังคมปัจจุบันที่เราเห็นกัน แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ โจทย์พี่สันตอนไปเวิร์กช็อปก็บอกว่า ละครเรื่องนี้ขอให้ทำอะไรที่เป็นเพื่อนหญิง พลังหญิง พอเจอประโยคนี้เข้าไป แอฟรู้สึกว่าแอฟเล่นเต็มที่ เต็มร้อย เล่นด้วยใจเลย ส่วนเมื่อถามว่ากระแสความรักที่มีจะส่งผลกับละครไหม แอฟบอกงานก็คืองาน สมัยนี้คนแยกได้เรื่องงานกับในละคร อย่างเรื่องนี้ไม่ได้ขายจิ้น แอฟว่าคนที่จะดูอินไปกับบทบาทของมันจริงๆ เรื่องนี้สำหรับแอฟมัน real มากๆ เรื่องนี้เล่นด้วยใจ ส่วนหนึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เราเองก็เคยมีชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในประสบการณ์ของเราก็เอามาใช้ได้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ